Faster. Coming like a Hellcat.
อะไรกันครับเนี่ย คือกูได้ป่า แล้วกูต้องมา เล่น Teemee เหรอ อะไรประมาณนั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว สวยครับ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ เราจะยอมเสียสละเพื่อทีมนะฮะ โอเคครับผมฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Shadoww Channel เหมือนเช่นเคยครับ โอเคครับ อย่างที่เห็นไปตอนต้นเกมนะครับ ว่าผมได้ตำแหน่งป่านะเว้ย แต่ คืออะไรต้องมาเล่นโรมมิ่งอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะไม่งองแงนะฮะ เราจะยอมเล่นโรมมิ่งนะครับ เฮ้ยลืมเราเป็น Teemee ไปเลี้ยง carry ฮะ โอเคครับก็ก่อนรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะฮะ โอเค เราต้องเลี้ยง แล้วก็อย่า ไปลาดเขาเด็ดขาดครับ เราต้องเลี้ยงเขาแต่อย่าไปลาดเขานะ
โอเคเรารอตดตัวนู้นอุ้ยขอโทษเพื่อนเกือบเมื่อกี้เกือบล้านเมื่อกี้เกือบล้านนะถามว่าร้านแบบนี้มันดูดตังค์เยอะไหมไม่เยอะนะครับเพราะแบบนี้โรมมิ่งดูดตังค์ไม่เยอะนะเทเพื่อนเอาไว้ตังค์ก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันเวทเหรอ
เอาปะปิดปะ เพื่อไม่มา มาไหม กบจ๋ากบจ๋ากบเอ้ยเอ้ยมันเยอะมันเยอะกว่าตดไปสองวิเจ็บ อ้าวอ้าวอ้าว ถอยนะ โอเคเพื่อนเสียฟิกโอ้โห รีบเบิร์ดเลยเพื่อนโอเคสวย
ช่วยตามนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยดวงมาเฮ้ยอย่างนี้นะเราปิดมาแล้ว เฮ้ยผมลากบัฟออกเหรอเฮ้ยไม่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 ออกไม่ออกไม่ออกโอเค
ตกใจนึกว่าผมลากบัฟออกนะเดี๋ยวโดนเพื่อนด่าอุ้ยฮุกโดนด้วยมาดิมาดิครับ อุ้ยเพื่อนยิงไม่โดนจบแล้ว ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นนะถ้าเราต้องเดินคุมโซนตรงนี้นะครับ โอเค ดวงมาปุ๊บขัดดวงไม่ให้เข้า โอเค เพื่อนเราจะยิงสบายแต่เพื่อนแหลมมากเลยว่ะเพื่อนเฮ้ยผักสวยเรียบร้อยเพื่อนแตกแหลมเกิน โอ้ยา flicker ออกช่วยด้วยช่วยด้วยเกาะเพื่อนเอ้ยเกาะไม่โดนอีกโถกลับแล้วกลับแล้วโหป่าเราแม่งแหลมเกิน เราจะเป็นพี่เลี้ยงของน้องเอเลนดอร์นะฮะ โอเค ปึ๊บ ช่วยตีนะจ๊ะแต่อย่าไปร้ายเขานะครับเพราะว่า Teemee จะเวลาอยู่กับใครจะทำให้การเงินคนที่เรา อยู่ด้วยมันรวยขึ้นนะครับประมาณนั้นนะผมไม่ได้ main Teemee ทุกคนอย่างที่บอกผมไม่ใช่ main support อะ ผมเล่น sup ได้โง่มากอะทุกคนผมพูดตรงๆเลยอะช่วยเพื่อนเอ้ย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 ตามนิดนึงโอเคโอ้แต่เพื่อนกลับมาทำไมอะกลับมาให้โดนอะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตดลาดเอ้ยไม่ทันไม่ทันเนี่ย โอเค เกมนี้เป็น carry 2ก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะ เดี๋ยวสู้กับนกเปล่า โอเคเล่นล่างเหมือนเดิมนะฮะ แล้วยืนพุ่มนี้นะครับไม่ให้ฝั่งข้ามเขามาแก๊งยากขึ้นนะได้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 เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอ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 ยอย่างเงี้ยเพื่อนช่วยด้วยชุบโอเคยังรอดอยู่ เพื่อนกูแตกหันไปสวน ยังไงวะเนี่ยเอ้ยรอดรอดรอดเหรอไม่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 ยา อุ้ยดีนะลิกเตอร์ไม่เข้าเราโอเคกลับบ้านแล้วเพื่อน ไงเพื่อนยิงไปเอเลนดอร์เอเลนดอร์ยาเอเลนดอร์โอ้โหเอเลนดอร์ไม่ง่ายจัดอุ้ยแต่แลกไป2ตัวสวยสวยสวย เพื่อนช่วยติดบับบูนนะจ๊ะ เพื่อนคลิปกลางก่อนกลางเดี๋ยวเสียเปล่าเดี๋ยวเสียเปล่า เพื่อนโอเคตดลาดไป มาเอเลนดอร์จ๋ามานี่ลูก โอเคลูกสวยสวยสวย เลี้ยงเด็กเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว2ตัวอยู่ในพุ่มอุ้ย3ตัวอุ้ยไม่นะเพื่อนโดนรอชุบอยู่รอชุบอยู่ชุบ โอเค สวยสวยสวย ไม่น่าทันเนาะฟิกไปก็ไม่น่าทันนะทุกคนโอเคเมื่อกี้เราชุบได้ค่อนข้างสวยนะ ชุบเอเลนดอร์เกิดมาอยู่ โอเคขนาดไม่ใช่ main support ทุกคนได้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  มันไปไหนแล้ววะ เอ้ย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 ขอโทษครับพี่ โอเคเพื่อนเปิดไปเลยเราต้องไปโซนนะครับอย่างนี้ นี่ยืนหน้าด้านๆโอเคยิงขวางไม่ให้กันป้อมอ่ะ ขวางไม่ให้กันป้อมอ่ะเอ้ยเฮ้ยแต่เพื่อนโดน ไม่นะลูก ไม่นะลูกพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วโอเคลูกถอยเรียบร้อยแตกฟิกออกแล้วจ้าฟิกออกแล้วจ้ากลับครับผม ผมจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กของเอเลนดอร์นะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับพอเราไปเลี้ยงเอเลนดอร์เอเลนดอร์มันจะรวยกว่าปกตินะทุกคนรวยกว่าป่าฝั่งตรงข้าม1,200นะเอามาดิเอามาดิ ไม่น่าจะทันแล้วโอเคปล่อยบนยีน่าจ๋ามันสลับกันนี่ว่า ลองไปรับ creep แทนก่อนเอ้ยคิดจะ slow ใครเฮ้ย ขอตดหน่อยขอตดหน่อยเฮ้ยไม่รับเลนกันละข้างบนน่ะบนแตกหรอกเกิน5 นาทีแล้วเนี่ย เดินไล่ครับผม ไม่เขามาตีป้อมนะเอลสุยิงลาคีปเอาห้าวห้าวจริงๆนะห้าวจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวกลับไปช่วยเอเลนดอร์ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไฟบนเนี่ยเอเลนดอร์มาหน่อยดิกลางไม่เอาไฟบน เช็คภูมิให้ โบงตดโอ้ยโดนรวบ สวยเอเลนดอร์ได้กลาง เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตดอัดหน้าตดอัดหน้าเอเลนดอร์มีชุบเอเลนดอร์ชุบปุ๊บนี่ไงชุบสวยเกิน เอเลนดอร์ไม่เอเลนดอร์กลับไปทำไมลูก โอ้โหเอเลนดอร์ลูก กูตายกูตาย เอเลนดอร์มันสดเกิน แล้วประเด็นคือ shutdown เอ้ยเอ้ยเอลสุกูจะซูมอีกเนาะ ฉลาดจริงๆ support มาเล่น carry carry มาเล่นป่าป่ามาเล่น support Very good เพื่อนคีบกลางเอาเลยยังไงมันก็ตายหรือเปล่าเฮ้ยอย่าบอกมันรอดอะ มาแล้วไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเดี๋ยวตดให้ตดให้ตดเอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บครึ่งหลอดโอ้โหกูเป็น Teemee ยิงไม่ Teemee มันบางนะทุกคนสวย ชุบนี่ไงชุบได้สวย สวยเพื่อน นั่นแน่ยิงไปเพื่อนยิงยับ นั่นแน่สวยสวยเฮ้ยเฮ้ย Teemee มันชุบสวยอยู่นะตัวเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบเปิด ulti มาหรอ ถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์ดวงตานี่คือแสดงว่ากบมันเปิด ulti มานะทุกคน เอ้ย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 อุ้ยอุ้ยเพื่อนจะตายอุ้ยเกือบถอยเลยมึงอะถอยเลยมึงอะอย่าห้าวละกูขอร้อง นะ มันกล้าเล่นมากเลยเว้ยทุกคนเนี่ยมัน score kill เยอะก็จริงแต่มันก็ตายเยอะนะทุกคนถามว่าคุ้มไหมไม่นะ ไม่นะ shutdown 2 รอบอะกับแลกได้2 ตัว3 ตัวอะไรประมาณนั้น ดวงจ๋าดวงเอ๋ยฮุกโดนด้วยเอ้ยแม่นเกิน แม่นเกินว่ะโอ้ยเลนดอร์โหแรงเกินเฮ้ยใจเย็นสิลูกชุบชุบรอแล้วอะชุบรอแล้วอะเออเพื่อนตายนั่นแหละสวย เลนดอร์ถอยมาลูกโอ้โหยิงเจ็บไปหน้ามายิงเขาอีก โอ้โหโหดเกินโหดเกินครับ โหดเกินครับเดี๋ยวเรารอซ้อนเลนดอร์นะตอนนี้เราจะไม่สนใจยายดีเอลสุแล้วนะฮะ ข้อหาที่มันแย่ง มันแย่งตำแหน่งไงแย่งตำแหน่งเอเลนดอร์เลนดอร์มาแย่งตำแหน่งผมไม่ได้แย่งหรอกครับเขาเรียกว่าแลกตำแหน่งนะทุกคน ผมยอมมาเล่นนะ ฮุกแล้วตดแล้วยังไง มันเคลียร์ creep ไม่ได้เนี่ยเฮ้ยแต่เหมือนเพื่อนมันมาเรียบร้อย โอ้ยเพื่อนโดนถอยตดขวางให้เพื่อนวิ่งไปเลยงั้นแง่งั้นแง่เออนั่นแน่ สวย ช่วยเลนดอร์ไม่ได้อย่างน้อยก็ช่วยยีน่าได้นะทุกคนถอยนะจ๊ะเอ้ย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 อยากมีคนอยากจะเข้าพุ่มแต่ไม่รู้ซะแล้วว่าแท็บเอลสุอยู่ตรงนั้น อย่างวะ ไป ดู wave creep บ้างนะมันได้ป้อมฟรีตลอดเออนี่จริงนะครับทีมเราชอบทิ้งเลนไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ แต่คนที่ทิ้งเลนก็คือคนที่พิมพ์นั่นแหละครับทุกคนนะ ควรจะดูตัวเองก่อนค่อยพิมพ์ว่าคนอื่นว่าคนอื่น
ว่าคนอื่น
ว่าคนอื่นว่าคนอื่นนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิยื้ออยู่ยื้ออยู่เพื่อนยื้ออยู่รอชุบละรอชุบรอชุบชุบ เออเพื่อนเพื่อนถอย ไปเปิดแมปให้มาดิมาดิตดขวางเอ้ยไม่โดน มาดิเอ้ยงงไม่โดนโอ้โหโคตรมั่วเลยครับ Teemee ตัวนี้ มั่วเกิน เองก็มั่วเกินกลับบ้านแล้วไป แง่แง่ Teemee ตดจะแตกหนูตดจะแตกเรียบร้อยดอลูกข้าโดนแล้วอย่ายุ่งกับลูกกูเออสวย โอ้ยตด อันแน่แน่ไม่มีเปิดแมปแป๊บนึงเพื่อน ป้อมกลางนะจ๊ะรอมีชุบอยู่เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บ flicker อีก4 วิไปลุย ไปลุยโซนให้โซนให้ตีป้อมเลยนั่นแน่สวยลูกพ่อ ไปตีป้อมเอ้ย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  เอาได้นะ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 ตด สวย สวยตาย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเนียนว่ะมีคนเนียนเอามันดิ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  flicker ไปเอ้ยขวางเอ้ยชุบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เองจะทำอะไรของเองอ่ะเองจะทำอะไรของเองอ่ะเอ้ยด้วยจะตาย ตายปะเนี่ยเฮ้ยกูรอดรอดเฉย warp ยืน warp โชโก้ยืน warp โชโก้แปดรอดเฉย แล้วกูรอดได้ไงวะ โดนแย่งตำแหน่ง นี่ก็เป็นวิธีการรับมือกับเวลาเจอพวกแย่งตำแหน่งนะทุกคน เอ้ยดาวที่51อันดับที่2อ่ะ เอ้ยลูกผมได้ MVP แน่เลยนี่สุดยอดลูกผม21 kill เฮ้ย เอ้ยไอเอลสุแย่งตำแหน่งมันชวนผมมาว่าไม่กูไม่รับมึงนะฮะ โอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนั่นเองนะครับอาจจะพูดรีบไปหน่อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ